สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม เข้ามาดูสวนครับผมเนาะ เดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีครับผม ใบยางเล็กก็ร่วงหมดแล้วครับผมนะอันนั้นก็ร่วงแล้วครับผมใบยางใหญ่ก็ร่วงแล้วเหมือนกันครับผม พูดครับผมสวนลุงกัดเบิดแล้วครับผมใบยาง เดินดูสวนครับผม โอ้ยเบิ่งครับผม เนาะ หมดเลยครับผมใบยาง ถึงฤดูกาลครับผม ตอนนี้ก็ เป็นยอดอ่อนแล้วก็มีครับผมนี่เห็นไหมนี่ กำลังเกิดครับผม ใบยางกำลังเกิดใหม่ครับผม ดูหน้ายางครับผม ปิดไว้สี่เดือนแล้วมั้งนี่ ฤดูกาล หน้านี้นะครับผมคนก็เริ่มปิดแล้วครับผมเนาะ คนจะปิดหน้านี้แหละครับเยอะ ได้ น้ำยางก็ จะไม่ค่อยมีครับผมเพราะว่า ใบยางร่วงครับผม พามาเดินชมบรรยากาศสวนยางครับผม ฝั่งนู้นก็ร่วงหมดเหมือนกันครับผม อันนี้ก็เป็นสวนยางเล็กครับผม ปลูกไว้ก็ประมาณร้อยต้นครับผม ดินว่างครับผมก็เลยปลูกไว้ครับผม เนาะ เข้ามาดูสวนยางครับผมเดือนละครั้งก็ยังดีครับผม ว่าแต่ได้มา มาเบิ่งเพิ่นแน่ครับผม นี่ก็กรีดบาดได้ครับได้ที่ว่าเป็นอย่างนี้นี่ เอาครับผมถ้าใครชอบที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม